สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญาบุญมี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิราวดี มโน วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ไหว้สักการะของจังหวัดกำแพงเพชรกันนะคะ
ซึ่งสถานที่นั้นนะคะ เป็นสถานที่ที่เรียกว่า วัดคูยางค่ะ โดยทุกคนรู้ไหมคะว่าสถานที่นี้มีประวัติความเป็นมายังไง ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพวกเราจะพาไปรับชมกันค่ะ วัดคูยาง วัดคูยางเป็นวัดหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อก่อนนั้นจะเป็นวัดเก่าแก่ มีรากฐานอุโบสถและแท่นพระประธาน ก่อด้วยศิลาแลงหันไปทางทิศตะวันออก โดยจะอยู่บริเวณวัดด้านเหนือ แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่าวัดนี้เมื่อก่อนนั้นชื่ออะไร และใครเป็นผู้สร้าง อยู่ในสมัยไหน แต่สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาแล้วไม่น้อยกว่า 400 ปีค่ะ จนมาในช่วงสมัยของรัชกาลที่ 4 ได้มีผู้ก่อสร้างวัดนี้ขึ้นมาใหม่ ในพื้นที่เดิม ซึ่งภายในอุโบสถนั้นจะมีพระพุทธรูปประธาน นามว่า พระพุทธวชิราปการ โดยมีความหมายว่า พระพุทธรูปประจำเมืองกำแพงเพชร โดยสถานที่ที่แรกที่พวกเราอยากจะให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ คือศาลาโพธิวงศ์วิทย์ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าพระอารามหลวง หอไตรนี้ได้ถูกสร้างไว้กลางน้ำ และมีใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันปลวก แมลงสาบ และหนู เข้าไปกัดทำลายพระไตรปิฎก หนังสือ และคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาค่ะ ลักษณะหอไตรวัดคูยางนะคะ เป็นอาคารทรงไทยพื้นถิ่นกำแพงเพชร สร้างด้วยไม้หลังคามุงกระเบื้องเกล็ดใต้ถุนสูง กว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร ตั้งอยู่กลางคูน้ำเดิม ภายในอาคารเป็นโถงโล่งโถงกลาง มีเสากลมรองรับด้านละ 3 ต้น หลังคาโถงกลางเป็นทรงจั่ว มีช่อฟ้าหางหงส์ทำด้วยปูนปั้นประดับอยู่รอบจั่วทั้งหมดสองด้าน มีหลังคาปีกนกคลุมฝาผนังทั้งสี่ด้าน ฝาผนังเป็นแบบฝาปากกล ฝาผนังด้านข้างมีหน้าต่างข้างละสี่ช่อง ฝาผนังด้านหน้าและหลังมีประตูด้านละหนึ่งช่อง และมีหน้าต่างด้านละสองช่อง มีภาลัยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภาลัยเป็นชั้นลดลงมาจากโถง มีบันไดขนาดสามขั้นพาดขึ้นไปสู่โถงในทั้งด้านหน้าและหลัง เฉพาะภาลัยด้านหน้ามีนอกชานยื่นออกไปจากตรงกลาง ใช้เป็นที่พาดบันไดขนาดเจ็ดขั้น เชื่อมกับสะพานไปยังพื้นดิน นอกจากสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้ว หอไตรวัดคูยาง ยังเป็นศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนา และยังเป็นสำนักเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป และเป็นสนามสอบบาลีสนามหลวงประจำจังหวัด และเป็นศูนย์รวมการปกครองของคณะสงฆ์จังหวัดกำแพงเพชรในปัจจุบันด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสถานที่สักการะของจังหวัดกำแพงเพชร
สวยไหมคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ต้องการสถานที่ไว้ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ ดิฉันขอนำเสนอ สถานที่วัดคูยางเป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วย เพราะเป็นวัดที่สวยงามค่ะ แล้วก็ร่มรื่นมาก ดิฉันยังชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ